ร้องขอให้ออกมาเนี่ย แมวเนี่ย สามรอบแล้วนะ โพดโพแหง แมว ให้กำลังใจพ่อจุดเตาใช่ไหม Tiki ไหนใครอยากไปข้างนอก อืมหนาวนะ It's cold, it's cold. Are you sure you wanna go out? อุณหภูมิหกองศานะ It's cold, mommy tell you. เป็นบันทึกเอาไว้ อุณหภูมิหกองศา Tiki ไม่หนาว นางสู้ อ้าว กลับมาแล้วเว้ย <laughs> ทำไมอะลูก เฮ้ย ทำไมอะ ฮะทำไมพอแล้วลูก Are you sure? Are you sure you had enough? ไป งั้นก็ไปหา daddy ไป เฮ้ย อยากออกไปอีกรอบ รอบสองแล้วนะ เออ เช้าวันนี้วันจันทร์ เมื่อเช้านี้อุณหภูมิหกองศา ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งละ อาจจะอุณหภูมิสูงขึ้น อาจจะไม่หนาว ไปไหม ไปดูดิหนาวเปล่า อืม ก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะลูก เย็นด้วย เย็นมากเลย เมื่อเช้านี้เดิน เดินไปถึงครึ่งทาง หันหลังกลับ เย็นเยือก นั่น เสียงรถ เสียงรถใหญ่ กลัวนะเนี่ย กลัวไหมเนี่ย หนาวไหม Tiki มามี่หนาวจนถึงปลายนิ้วแล้วเนี่ย หนาวอ่ะ มีละอองฝนด้วย ไป เออ หนาวบอกแล้วไงว่ามันหนาว ไป yes yes อะไรต่อ เลียปากแมบๆ อะไรต่อ อืม นำไปดิ นำไปดิ เออ น่ะ โอ้ย แสนรู้จริงๆเลย อันดับต่อไปต้องกินขนมใช่ไหมลูก อะไรเนี่ย เออ นั่งเฝ้ารองเท้า ให้มันมีพาออกไปเหรอ เสียงดังเลยนะ ไปหรือเปล่า รอบที่สามแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะเที่ยง แดดเริ่มมาละ ก็ยังหนาวเหมือนเดิมค่ะ แต่รู้สึกว่าแมวจะทนได้นะ เลยร้องขอให้ออกมาเนี่ย แมวเนี่ย สามรอบแล้วนะ โพดโพแหง แมว ตกใจเสียงรถเหรอลูก เอ๊ะ ตั้งหลับ ตั้งหลักแป๊บ ออกมาใหม่ ซอกมุมตรงนั้นตรงต้นไม้อะ Tiki ชอบแอบเข้าไป เข้าไปแล้วจกออกมายากต้องห้ามเข้าไป ไม่ให้เข้าไปนะ No No you not go in there. No No Go back. Sit here. เอ้า ดื้อ ไอตัวไอตูดหมึก ไม่เอานะน่ะตรงนั้นนะคะ ตรงต้นไม้อะ เข้าไปแล้วรอนานเลยกว่าจะออกมานางงาม อ่ะ เข้าไปก็ได้ไปให้เพื่อนๆดูว่าเวลาแมวมันเข้าไปแล้วมันไม่ยอมออกเป็นยังไงเนี่ย ไม่เอานะ ไม่ไปขุดสวนเขานะลูก No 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 come out. Don't be like this. ไป เข้าไป รถมาแล้วนะ รถมาแล้วนะ <laughs> ลองเปิดดิเรียกจะมาไหม Tiki Tiki นอนเดี๋ยวนะ come out ไหน มารอบที่สี่ Come on check it out รอบที่สี่มาตอนสองทุ่มครึ่ง You wanna go? You wanna go? Come on. <laughs> หนาวใช่ไหมล่ะ แกล้งแมว ไป ไปเดินในสวนตอนสองทุ่มครึ่ง
Wouldn't be quite this much open.
อ่ะ ใครอยากออกไปในสวนหืม You are so smart Tiki ไป หนาว หนาวไหม หนาวนะ หกองศาเองนะวันเนี้ย หนาวจนนั่งไม่ติดเลยแม่ Tiki เย็นมันเย็นมาก
Ooh, fresh. Madame?
<laughs>
Right, where do you want to go? Oh, it's the outside option, not the food option. Right then, see how long you last.
หนาว today อ่ะ อุณหภูมิลบหนึ่งนะ Tiki โอ้โห Tiki Tiki ชินกับอากาศหนาวละ ดูดิ ดุยๆเลย She wanna eat grass.
Looks like it.
อยากกินหญ้า Babe ดูดู
Yes.
the hairball. โอ้ มันมองไม่เห็นไอ ไอออกจาก
Not that, it's not, it's not that cold.
ปาก
Did you say hairball?
Air hairball.
Oh, apple. <laughs> Okay.
ต้องรีบไปกินหญ้า She go direct to eat grass.
Oh, she's hungry.
Maybe she feel ไม่สบายเปล่า หนาวไหมลูก Push push เอาตัวผลักลูก เดี๋ยวก็เปิดประตูนะ อืมใช้ใช้ตัวเปิดอย่างนี้ลูก ตึงอ่ะ นี่ Tiki ใช้มือผลักงี้ลูกผลัก อ่ะ ผลักอีก เอา <laughs> Tiki อุ่นไหมลูก Tiki เฮ้ย ฮัลโหล อุ่นสบายไหมลูก